ในเมื่อสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมว่าผมก็ทำดีนะ แต่มันจะอาจจะดีไม่พอใจเท่ากับรัฐบาลก่อนเขาทำมั้ง อืมก็รอรัฐบาลต่อไปครับถ้าอย่างนั้นก็ มีอะไรถามมา ท่านต้องช่วยผมอย่างนี้ไม่ใช่ท่านเอ๊ะมันขัดแย้งอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องนี้นิสิตนักศึกษาเดี๋ยวนักการเมืองเดี๋ยวอะไร ผมถามแล้วมันจะไปยังไงวะฮะ เลิกอะเลิกเลิกผมขอร้องท่านแล้วกันไม่ได้บังคับ คิดใหม่นะ คิดใหม่ทุกเรื่องเนี่ยมันต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำด้วยความเป็นชอบร่วมกันไม่ใช่ต้องบังคับบังคับแล้วมันบังคับแล้วมีเรื่องไหมนะก็มี นะถ้ามีวันหน้าแล้ว แล้วทำไง ทำไงถ้ามันปลุกกันขึ้นมาแล้วลุกกันขึ้นมาแล้วต่อต้านกันทั้งหมดแล้วทำไงใครรับผิดชอบ ทหารอีกใช่ไหมล่ะตำรวจใช่ไหมผมอีกใช่ไหม แล้วใครต้องมายุติก็ทหารตำรวจอีกแหละ แล้วใครล่ะที่มีความผิดก็ทหารตำรวจอีกแหละ แล้วทหารที่เจ็บไปตายแต่ใคร คนจนทั้งนั้นแหละ ลูกหลานทั้งนั้นแหละมีใครตายไหมล่ะ ไอ้คนนำไอ้ที่เกี่ยวข้องอ่ะมีตายสักคนไหม กฎหมายมันยังไม่รับผิดเลย อ้างอยู่นั่นแหละประชาธิปไตยประชาธิปไตย เคยตายไหมไอ้คนอ้างอ่ะ มันไม่เคยติดคุกมันไม่รู้หรอก ลองดูก็แล้วกัน สู้ได้ก็สู้ไปตามหลักฐาน ก็เห็นตามตากันอยู่ ผมไม่ได้บอกผิดบอกถูกซ้ำไปแต่ก็กลายเป็นไอ้ผมนี่กลายเป็นคนผิดทุกเรื่องไปเลยไอ้พวกในคดีอยู่ไม่พูดถึง อืมมันอะไรกันมันเนี่ยโลกมันกลับตาลปัตรหรือเปล่าไม่รู้ สมองหน้าหลังมันกลับกันมั้งไม่รู้ ผมไม่ได้ว่า